คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาชมคลิปสูตรใหม่ๆบ้างครับ เราจะมีวันนี้นะครับ วันนี้ยี่สิบสองตุลาตุลา มาชมหนึ่งพฤศจิกายนครับ งวดที่ผ่านมาชุดเลขบนเราเข้าปักหลักนะครับ กับเลขเด่น เลขวิ่งเราไม่เข้าครับ เราลองมาดูครับว่า สูตรใหม่นี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับวิ่งบนมหาเฮง หนึ่งพฤศจิกายนครับมาฝากกับเพื่อนสมาชิกในวันนี้นะครับสถิติห้างวด ลองชมพิจารณาดูครับเดี๋ยวจะคำนวณไปด้วยกันนะลองดูว่าเป็นยังไงสถิติห้างวดครับอาจารย์จะย้อนไปห้างวด เริ่มจากงวดแรกหนึ่งสิงหาคมเนี่ยผลการออกสลาก จะเฟ้นหาสิบหกสิงหาคมงวดต่อมา เราใช้สูตรดังนี้ครับ หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง ผลรวมบวกศูนย์ที่ไม่เกี่ยวนะครับศูนย์ก็คือศูนย์ ผลรวมเอาหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ อ่ะลองดูงวดแรกครับ หลักสิบนี่ครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอันนี้สามตัวหน้าครั้งที่สอง หลักสิบกับหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองสามบวกห้าเป็นแปดครับเอาเลขแปดแค่นั้นนะครับ วิ่งบนนะครับ สิบหกสิงหาคมออกแปดหนึ่งหนึ่ง แปดเข้ามาตำแหน่งร้อยบนครับ งวดต่อมาครับ หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเลขหก หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดครับ ออกเลยครับเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเข้าตำแหน่งหน่วยบนครับ ตัวต่อไปครับ สองบวกหกเป็นแปดครับ ออกศูนย์แปดสาม แปดเข้าตำแหน่งสิบบนครับ งวดต่อมาครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม ออกแปดเก้าสามครับ สามเข้าตำแหน่งหน่วยบน วันนี้ครับห้าบวกห้าเป็นสิบ เอาเลขศูนย์ครับ ล่าสุดออกอะไรครับศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เข้าตำแหน่งร้อยบนโอเคครับ เพราะฉะนั้นกี่งวดนะครับห้างวดนะ แปดเข้าร้อยบนงวดแรก เจ็ดเข้าหน่วยบนงวดสองแปดเข้าศูนย์แปดสามสิบบนงวดสาม งวดสี่ครับแปดสามเข้าหน่วยบนนะครับแปดเก้าสาม งวดล่าสุดนี้ศูนย์เข้าร้อยบนครับศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนครับงวดที่หกลุ้นกันครับ หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขแปดหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเลขสี่ผลรวมคือสิบสองเอาเลขสองครับ รอผล วันนี้ รัฐบาลไทยอาจารย์เน้นเลขสองครับทั้งบนทั้งล่าง ลองดูครับจะเป็นอย่างไร ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย